จ้า หนูหิวนม
ไปไปกินข้าวนำแม่แก้ม ได้เพิ่นได้อิหยังกิน
กินข้าว
ป้าดาทำอะไร
เอา จ้าก่อน
ว้าว แกง
เอา
สายบัว
มาเนี่ย
แกงขี้เหล็ก
มันล่างแล้วเด้นั่นมันล่างแล้วแต่มันได้ซ้ำนั่นล่ะ
อืมต้มปลาดุก
นั่นล่ะความล่างแล้วของมัน
ต้มปลาร้าตัวนี้
ปลาปลา
อุ้ยเคยเห็นแต่เขาต้มอยู่ในโทรศัพท์ ทำกินไม่เป็นเลยอันนี้น่ะ ต้มปลาร้าปลาดุก มาพี่น้องแซ่บๆนำกันค่ะ กินข้าวบ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
เอาแม่กินกินกิน หาให้แล้วก็กินให้เถอะ บังคับพ่อก็กิน
<laughs> เอาเอากินกิน
กินบ่กิน
พ่อนนท์สวัสดีค่ะ
ดีครับ ตามึนบ่ขึ้นแล้ว
ตาเป็นจั่งใดแหน่จ้ะ
ไคแหน่แล้วจักหน่อยแล้ว
มันเจ็บ มันปวด มันแสบบ่จ้ะ
มื้อแรกน่ะเทิงปวดเทิงเจ็บเทิงเคืองเทิงทุกอย่าง แต่ตอนนี้ดีแล้ว
อืม ไปหาหมอเขาเฮ็ดอิหยังให้จ้ะ
เปิดออกแล้วก็เห็นแต่เพิ่นใส่ยาชาแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มพอเสร็จแล้วเสร็จแล้วว่าซั้นเลียดสะเลยบัดนี้
อุ๊ย
จนว่าย้าน
เอาเข็มจิ้มนี่บ่จ้ะ
แม่น
อื
มันสิเป็นตุ่มอยู่ใต้เปลือกตาพู้นล่ะ
ม
มันบ่ได้เป็นอยู่เป็นแบบแบบหนังตาคือจั่งเป็นตาต้อเดะ
เขียว
มันมันอยู่ข้าง
ไต
พอปลิ้นออกมันอยู่ข้างในพู้นล่ะ
ต้องปริ้นออก
เป็นสีขาวเป็นขึ้นหนอง
แม่น เป็นคือสิวนี่แหม
มันก็ไปเกิดอยู่ชัดเนี่ยโอ้ย
นั่นล่ะ จัก เป็นไปทั่วทีป
ไปแล้วไปหาหลักเบิ้งกันมาดีกัน
บ่ได้เบิ่งหมาเบิ่งคน
มันบ่แม่นดอกเบิ่งคน
เบิ่งเจ้าของ
ก็คิดว่าคนแล้วกัน
<laughs>
ผมว่าแล้วไปลักเบิ้งดูหลาย
เอาฉี่เข้าปากเจ้าของแล้วบัดนี้โอ๊ย
จะไปลักเบิ้งดูหลายมึงวะ
ล้างมือเจ้าของคือกัน
อืม เอาแกะออก เมื่อคืนเราก็สู้ชีวิตคักเนาะ จักว่ามื่นจักว่าหยังเออแหน่ อืม เอามือจกออกลูก
แม่ว่าจะกินข้าวแซ่บแบบจ้า
อืม ว้าย แซ่บจังหยังนี่ แต่ว่าข้าวเหนียวติดมือเป็นตาหน่ายเนาะอาเธอร์
แก้มลงคลิปได้บ่
โย่
อุ้ย
คลิปได้บ่
โย่
ห้าบาทห้าบาท
อืมอืม
คลิปละห้าบาท
ชีวิตหนูแม่ แม่
อืม
อีดินก็เต็มเกิบอยู่
ถูออกดีดี
บอกดี บีบแล้วฉีดแห้ง
บ่เอามันบ่ออกคือ
เบิ้งถอยดู ปิ้นปิ้นขึ้นเห็นแบบนี้
พ่อกับลูกสิเล่นน้ำแล้วพี่น้อง
นี่บทสงกรานต์เบิ้งถอย
<laughs>
บ่เล่นน้ำ
ถอย นี่ให้เสียมันก็ออกกันด้วย
ออกยังหนูคุกอาหาร เออเออเออ แม่หนูอยากคล้องไห้แล้วหนูหนาว
อืม ล้างเกิบซื่อซื่อก็สิไห้บ่เดี๋ยวเนี่ย
หนูก็สาน้ำใจหนู
ไม่เกียกของพวกเขาพวกบ้านพวกเนี้ยก็เรียกพวกเขาก็เกียกว่านี่
เขาแบบ เขาไม่ได้เล่นคือหนูเนาะ
เจ้าของก็ย่างหมดคืนจักว่าย่างหยัง
เนี่ยฉีดเสีย
มาจ้ะ
ที่อาบบ่อน้ำ
อาบจ้ะ
เว้ยอันนี้พอดู
อืมอืมอืม เดี๋ยวเลย แม่ออกแล้วจ้า
ส่งเปียกเบิดละมั้งพี่
โอ้ยว่าไปยังจ้าหนูสิอาบน้ำ
ถุงน่องก็บ่ถอดอ่ะ เดี๋ยว <laughs> น้อง โอ๊ย
แม่กินกับอะไรสู้
อุ๊ย เอ้า เป็นจั่งซี้
เอาป้า ตอนแรกว่ามันบ่เห็นแล้วเด้
มัน เดี๋ยว <laughs> เอ้า ก็มันคนละสีไง มันถูกน้ำแล้วมันก็เลยเห็น <laughs> เอ้า โอ๊ย ให้ถามแหน่เป็นหยังคือบ่มักถอดถุงน่องเกาะ
เขาฝ่า
โอ๊ย ฟ้าวบ่ฟ้าวก็ต้องถอดออก
แม่
โอ๊ย เบิ่งบัดนี้มานั่งเล่นน้ำใส่ถุงน่องแบบเปียกแบบชื้นแบบ โอ๊ย สมกับเด็กน้อยเนาะพี่น้อง
รู้สิเด่นเจ้าของแล้ว
จักหน่อยก็ไปเล่นขี้ตมผู้เดียวตั่วหนิ
หนูไปถอดถุงน่องก่อนเด้อ
ไปถอดออก มันสมควรถอดตั้งแต่เราเต้ยลาเสร็จคือถอดออกเลยลูก
บ่ถอดจ้ะแม่
ถอดออกแล้วจั่งค่อยสวมส้งใส่ บ่ต้องฟ้าวขนาดนั้น โอ๊ย
หอยมา
กินข้าวกินข้าว
ขออนุญาต อืม ไม่ได้หรอก
มาเด้อ
อืม
มันบางดีเด้
ต้มปลาร้า เดี๋ยวย่างชมบ้านอีหล่าก่อน มื้อนี้บ่ทันได้ย่างเลาะบ้านอยู่ เนาะ อาเธอร์ บรรยากาศบ้านอีหล่าค่ะพี่น้องคะหลังบ้านนะคะ บรรยากาศร่มรื่น ชุ่มฉ่ำ โอ้ รดต้นไม้หัวก็แล้วเดะนี่ น้ำหง ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ ปลูกต้นอันนี้ อ้อมรั้วเลยตัวเนี่ย ต้นข่อยบ่พี่น้อง เขาเอิ้นต้นอิหยังเนาะจ้ะนี่ ต้นข่อยเนาะจ้ะ น่าจะต้นข่อยแหละ เพราะต้นก็อยากได้ไปปลูกข้างบ้าน แต่ว่าหนูไม่ค่อย enjoy กับมันเท่าไหร่ เพราะว่ามันต้องมีคนตัดกิ่ง ต้องมีคนดูแลไหมค่ะ มีคนดูแล มีคนคอยตัดกิ่งตัดหยังมัน แต่งกิ่งมัน มันจั่งสิงาม แต่ว่าเราไม่ค่อยมีเวลาอยู่บ้านนะคะ ก็เลยบ่อยากได้มาปลูกปานใด คุณพ่อกับคุณแม่ก็เฮ็ดให้บ่ไหวแล้วนะคะ เฒ่าแล้ว แก่แล้ว ให้เลี้ยงหลานให้ก็เทิงคิดนำอยู่ค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่นะคะ แก่ขึ้นทุกวัน ก็เลยบ่อยากหานั่นหานี่ไปให้เพิ่นเฮ็ด ดีแล้วค่ะพี่น้อง มีลานปูนเอาข้าวตากหน้าบ้านเจ้าของเลย บ่ได้ไปยากผู้อื่น บ่ได้ไปยากถนนพร้อมนะคะ ยอดเลย ลมวอยวอยแท้น้อ <laughs> อันนี้ข้าวอยู่ไร่ อั่น พ่อเอกเลยบ่คะแม่
แม่นจ้ะ
โอ้ ได้จักอุ้มจ้ะ
สอง
ได้สองอุ้ม โอ้
มันนั่นนั่นเข้างานหนึ่งมันบ่ได้อย่าน้ำมันท่วม
อ๋อ
ไม่สาน่ะนะสามันเลย
โอ้ ข้าวสองอุ้มได้บักหลายสอบเดะนี่
ตอนนั้นสี่สิบสิกองไว้
อืม
อุ้มพุ่นสี่สิบ
จ้า
พอได้อยู่งานหนึ่งงานของใหญ่หนึ่งแหละน้ำท่วมมัน
ทางนี้เพิ่น อั่น เกี่ยวไร่เท่าใดแม่
หกร้อยห้าสิบ
เอ้า คือถูกแท้
คือ
บ้านหนูเจ็ดร้อย
บ่วันนี้ค่าขนคนละอุ้มละสองร้อย
ถ้าฝนบ่คะ
ค่าขนจ้ะ
อืม อั่น รถใหญ่รึรถน้อยนี่แม่
รถรถซีนบ่
รถ รถ อั่นเกี่ยวไหมค่ะ
รถขนนั่นบ่ รถเกี่ยวรถใหญ่จ้ะรถใหญ่
โอ้ รถใหญ่ มันก็แล้วแต่บ้านเนาะจ้ะ ทางหมู่หนูแพงอยู่ แต่ก็หกร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยนี่ล่ะ
ซ้ำๆกันนี่ล่ะ
จ้า ฟ้าวกินฟ้าวกินมาตากข้าวเด้อ มายายข้าวใส่แดดเด้อ <laughs> นี่ล่ะเฮ็ดหยังน้อนี่น้อ แดดกำลังร้อนซุเนี่ยข้าวตากแห้ง เอาพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้สวัสดีจ้า